วันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุง นำเสนอความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องระบบรดน้ำอัตโนมัติ โดยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกหก วันนี้ลุงก็ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับ ลุงก็ ใช้ พลังงานลมตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีลมนะ ไปพัดมันนิ่งแล้วก็แผงพลังงานแสงอาทิตย์แบบ อะมอร์ฟัส ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เอาสองตัวเนี่ยมาผ่านแบตเตอรี่แบงค์ ขนาด เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ แปดสิบ แอมป์อาว ซึ่งเป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ ใช้กับรถกระบะเก่าๆเนี่ยนะครับ ลุงก็เอาไปซื้อมือสองมาแล้วก็ตั้งไว้นอกบ้านนะ เวลามีอะไรขึ้นมา มันจะต้องไม่ได้จะได้ไม่ต้องเสียดายมากนะครับ <laughs> พออยู่นอกบ้าน โอเค ต่อสายไฟเข้ามาที่จุดนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยนะที่เนี่ย ที่ตัวเบรกเกอร์ เบรกเกอร์นี่ก็เป็นของเก่าแตก ไอ้ฉนวนมันแตกข้างหนึ่ง มันก็ไม่แตกข้างหนึ่ง ดึงออกมาจากระบบเก่า เอานำมาใช้ใหม่นะ เราจะไปหาซื้อใหม่ทีหลังนะเนี่ยมันขึ้นขึ้นงานไว้ให้ดูก่อนนะครับ ว่าโอเค มันทำงานได้แล้ว ที่เห็นอยู่เนี่ยมีไฟมามาเลี้ยงแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ สายสีดำเนี่ยที่ออกมา ด้านบนของของเบรกเกอร์เนี่ยนะครับ ขนาด สี่สิบ แอมป์เนี่ยก็เป็นสายที่มาจากแบตเตอรี่แบงค์ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ แปดสิบ แอมป์อาวนะครับ ผ่านเข้ามาแล้วก็เข้ามาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ เอ็น วี สามพันห้าร้อย วัตต์ pure sine wave ของลุงนะ ซึ่งจะต้องจ่ายไฟไปให้แก่ นาฬิกาหรือ timer ของลุงหกชุดนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ไอตัว timer เนี่ยมันจะมีที่ปลั๊กเสียบรูเสียบปลั๊กเนี่ยนะครับสองชุดใช่ไหมครับสองชุดบนเนี่ยชุดบนชุดบนนี่ก็จะไปจ่ายไฟเป็น power supply ให้แก่ รางของ solid block terminal ซึ่งด้านหนึ่งจะเป็นระบบ N กับ L สาย neutral กับสาย line เนี่ย เอาสายไหนก็ได้มาผ่านเข้านาฬิกา เพื่อให้มันเกิดทำการทำงานเมื่อเมื่อ contact มัน มันปิดเนี่ยนะครับในการสั่งทำงาน contact ปิดด้าน contact ปิดปั๊บเนี่ยนะครับจะได้มีไฟไปเลี้ยงอะไรไปเลี้ยง solenoid valve ซึ่งเป็นผู้ใช้ปลายทางใน end user ของระบบนี้นะครับ ออยู่ในสวนอยู่ในไร่ของลุงนะ อาจจะห่างเป็นระยะเป็นละร้อยเมตรเลยจากจุดนี้นะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มันไปถึงอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ไฟกระแสตรงขนาดสี่สิบแปดโวลต์หรือยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือตัวต่ำตัดสูงต่อซึ่งตัวนี้ลุงก็ตั้งให้มัน ตั้งค่าไว้ให้มันตัดการทำงานที่ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับ ตอนนี้ค่ามันแสดงสถานภาพของ voltage ของตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า นะครับ หรือประมาณอ่า ยี่สิบหกจุดเก้า มันจะทำงานอ่า supply กระแสให้แก่ อ่าตัว อินเวอร์เตอร์ได้นะครับ โดยการผ่านตัวรีเลย์ตัวนี้ แต่ว่ารีเลย์ตัวนี้ลุงยังไม่ได้ต่อ เพราะเมื่อกี้เราทดลองต่อแล้วมันใช้ไม่ได้ มันเป็นรีเลย์รุ่นเก่า เป็นรีเลย์รถยนต์ขนาด ร้อย แอมป์นะครับ ใช้ขดลวด ซึ่งระบายความร้อนได้ไม่ดีนะ ก็เราต้องถอดออก มิฉะนั้นแล้วมันจะเสีย คอยคอยจะไหม้ ลุงต้องไปซื้อ solid state relay ซึ่งมีแผงระบายความร้อนหรือมีครีบระบายความร้อนมา เพื่อทำให้มันใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ในกรณีที่ตัว แบตตัวหน้า contact ตัวนี้มันสว่าง จุดสีสีสว่างนะ คือต่ำตัดนี่คือมันจะถ้าหากมันต่ำกว่า ยี่สิบสาม โวลต์ มันก็จะตัดหน้า contact ตัวนี้ก็จะเปิดรีเลย์ก็จะจะเปิดนะ ไฟก็จะไม่ไปวิ่งผ่านเข้ามายังตัวอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ระบบก็จะล่มนั่นเองอ่ะ <laughs> ว่าง่ายๆนะ แต่โปรแกรมที่นาฬิกานี้จะสามารถจะอยู่ได้หลายวันนะ โดยที่ โปรแกรมที่มีไว้จะไม่ล่มนะครับ เพราะมันจะมีระบบ backup อยู่ภายอยู่ภายในตัวนะครับ ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ สองสาม วันอย่างต่ำนะครับ ระบบเราจะล่มมันก็ล่มไม่มาก ล่มอย่างเก่งก็ ในช่วงขณะที่แบตเตอรี่มี voltage ต่ำกว่า ยี่สิบสาม โวลต์ ซึ่งก็หมายความว่า สมรรถนะของแบตเตอรี่ อาจจะไม่ไม่เพียงพอ หรือไม่ก็การชาร์จแสงอาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่มากพอ เป็นช่วงที่มีไม่มีแดดเลยในในทั้งวันในวันนั้นๆต่าง ซึ่งกรณีเกิดขึ้นน้อยนะครับ ไม่ไม่เยอะมาก อีกประการหนึ่งระบบนี้ นะครับ ยังสามารถที่จะ backup โดยการเอาไฟจากแผงพลังงานแสงอาทิตย์ ใน rooftop ซึ่งอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ยนะครับนำมา นำมาใช้โดยตรงโดยการผ่านเข้ามายังแบตเตอรี่แบงค์ที่เป็นแบตเตอรี่น้ำมือสองเนี่ยอยู่นอกบ้านเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แปดสิบ แอมป์ โดยเราใช้ step down converter นะลด หรือหรือจะไม่ลดก็ได้นะครับ เพราะว่าลุงลุงใช้ตัวแผง amorphous หกสิบ โวลต์เนี่ยเข้าไปยัง charger ให้ charger มันควบคุมเนี่ย มันก็สามารถปรับโวลต์ลงมาให้พอดีกับแบตเตอรี่ได้นะ เข้ามา หกสิบ โวลต์ มาจากแผงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไปยังตัวแบตเตอรี่เนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยสามารถทำได้เลยโดยการผ่าน charger controller นะครับ อันนี้ก็จะดีกว่าการใช้ Step Down Converter นะครับ เพราะว่าตัว Charger Controller สามารถที่จะปรับกระแสให้เหมาะสมต่อการใช้งานได้ แล้วก็สามารถที่จะจัด ตัดตัดตัดการชาร์จได้อะป้องกันการ overcharging นะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือการ short circuit ได้ในระดับหนึ่งนะ อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ ด้านขาออกของตัว Pure Sine Wave Inverter เนี่ยลุงยังไม่ได้ติดตั้ง Safety Breaker นะครับความจริงแล้ว Safety Breaker มันควรจะมีทั้งด้านขาเข้าตรงตัวนี้ตัวหนึ่งนี่คือขาเป็น power supply แล้วก็ขาออกด้านนี้ตัวหนึ่งนะ เพราะว่าของไม่มีของมันอุปกรณ์ไม่ครบ ขาดสายไฟนะครับ แล้วก็การเดินสายจากตัว solid box terminal ตัวนี้หลาย ๆ จุดเนี่ย ผ่านด้านหนึ่งสายหนึ่งจะผ่านเข้ายังหน้า contact ของตัว timer นะครับ แล้วก็ไปที่ solenoid valve เมื่อวงจรมันครบตามโปรแกรมที่ timer ตั้งเซตเอาไว้แล้วเนี่ย solenoid solenoid valve ก็จะทำงาน นั้นในช่วงที่ หน้า contact มันปิดนะครับ หรือในช่วงที่เราตั้งเวลาไว้ว่าให้ทำงานเวลาไหนบ้างของวัน ซึ่งอาจจะทำงานได้หลายครั้งในแต่ละรอบของวันทำนองนี้เป็นต้น ลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ ต้องการลดภาระในการรดน้ำต้นไม้ หรือทำ automatic sprinkler นะครับ สามารถจะทิ้งงานไปได้เลย เพราะว่า ระบบมันจะ save ตัวมันเอง ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะตัดวงจร ไฟแบตเตอรี่ต่ำมากเกินไปมันก็จะตัดนะครับในการใช้ต่ำตัดสูงต่อ ถ้ามี การใช้กระแสเกินหรือ short circuit เกิดขึ้นเบรกเกอร์ที่เราตั้งเซตไว้ก็จะตัด ถ้าจะให้ดีก็มีฟิวส์อีกตัว protect นะครับ เป็นฟิวส์กันป้องกันกระแสเกินนะครับ ฟิวส์กันช็อตนะนะครับ ทั้งด้านขาเข้าขาออก จาก ตัวแผงพลังงานแสงอาทิตย์ไปยังไปยัง battery bank นะครับ แล้วก็จาก battery bank ไปยังตัว Pure Sine Wave Inverter หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังบ้างตามสมควร สวัสดีครับ